เรื่องหัวหัวเนี่ยว่าอะไร
นี่ไหมกุฏิโรงเรียนคำถามหลังเนี่ย
เอาที่จุด แล้วจุดจอดรถ
เอาจุดตรงไหนบอกตรงนี้ต้นแขน นี่ดีรองเงียบนี่
เอาที่ที่จุดจอดรถไป จุดเลยดันไว้เด้อ
สิบังเด้อ
ทำประมาณ
บอกกันบอกกันเด้อสิบังก็บอกกัน
ฟันแล้วก็ถือออกไปทางไหนเดินออกไป
เสร็จแล้วไปยังไงเสร็จแล้วไปยังไงแล้วจากฟันละ
ฟันแล้วฟันกี่ครั้ง เอาไปไป
ตอนตอนนั้นพระเขาพูดอะไรไหมครับเขาได้มีโอกาสป้องกันตัวไหมครับ
ไปฟัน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 แสดงท่า แสดงท่า
แน่จริง
เร็วแสดงไหมอีกนิดนึง
เอา
ไว้ข้างข้างไว้นะ
ข้างไว้ข้างไว้
มีมู
ไปจุดที่สอง ไปจุดที่สองไปอยู่ตรงนั้นไปไป
เราได้พูดอะไรก่อนไหมครับเราเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อน
สิ
โทษโทษโทษ
เอาแล้วเรียนดูนะครับ
ก็เหมือนอาจารย์เปิดไฟป่ะครับ
ขึ้นไปเปิดครับ
อ๋อ
เปิดได้ไฟข้างนอกไปครับ
ฟันฟันฟันประตูกันบ่ฟันประตูกัน
ฟันประตูจะหลุด
ฟันฟัน
ฟันไปทำไมครับฟันไปทำไม
ทำแสดงท่า
เออ
เราเราเปิดประตู
แห้งวะ
เปิดประตูไง
แห้งเต็มมาหลายเนี่ย
เปิดเปิด
เปิดประตู
เปิด
นายอยู่มีแห้งตาแม่
แล้วทำไมต่อเลย
เสียงว่า
ต่อ
เด็ก
เอา เอาแค่นั้นแหละยกมือยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เปิดได้ปะครับตอนนี้ไฟเปิดฝั่งไหนก่อนนะ
เปิดไฟ เรียกมีอะไรอยากจะบอกกับหลวงพี่เขาไหมครับเนี่ย
ผมเมื่อย
มีอะไรจะบอก
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมครับเนี่ยคนที่เราฟันเขาเมื่อคืนเนี่ยครับ
ขอโทษอะไรไหม
โอเค
มีอะไรจะพูดไหมครับ
บ่บ่
ฮะอะไรนะครับ
ครับ
ที่เหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ย
ว่ายังไงครับ เมื่อคืนในก่อนเกิดเหตุเป็นยังไงครับ
เราได้ยินเสียงอะไรแล้วเขา
ได้ยินเสียงมอไซค์ครับมีเสียงมอไซค์ขับเข้ามาจอดอยู่กุฏนู้น วันนี้แต่ แต่เสียงอยู่กุฏมันจะเสียงเงียบอ่ะผมเลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน
ครับ
พอแป๊บเขามาได้ยินเสียงมีดฟันถึงรู้ตัว ทีนี้พอพอคอมันล็อกแค่นิดเดียวเองคอนอ่ะพอฟันครั้งที่สองอะคอนมันเลยหลุด
เพราะ อ๋อ
คอนหลุดประตูเลยเปิดเขาเข้าไปเขาฟันเลยแต่ผมลุก
ไม่ได้พูดไม่ได้ถาม
ไม่ไม่พูดไม่ถามเลยครับ
ครับตอนนั้นอาจารย์ต่อสู้ป้องกันตัวยังไงครับจึงรอดมาได้
ก็กันไว้เฉยครับกันไว้พอกันเสร็จพอโดนฟันปุ๊บผมก็ลุก ลุกมาลุกมาดันเขาเข้ากับมุมตรงเนี้ย
ครับเนี่ยผมเห็นไอ้ไอ้ไอ้ตังตังตังอาจารย์ที่ล้มเนี่ยได้ใช้ไหม
เปิดเปิดไฟได้เปิดไฟได้ไหม
ตังไม้น่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่
โอเคเอาเป็นยัง
อืม
สรุปกี่แผลครับอาจารย์ครับ
หนึ่งสอง แผลหลักๆที่ได้เย็บมันมีสามแผลครับ
อืม
แต่แผลแผลใหญ่ตรงตรงที่หัวสิบเจ็ดสิบเจ็ดเข็ม
แล้วอาจารย์ทำไมเขามีมีดอยู่อาจารย์ดันเข้าไปตรงนู้นเขาไม่ฟัน
ดันไม่ใช่ครับคือดันคอเขาไงแล้วมือแล้วก็กำกำมีดเขาไว้
อ๋อ กำมีดที่มือไว้แล้วก็ดันคอไว้
ใช่ครับ ครับ
มีใครมาช่วยท่านไหมครับ
ไม่ไม่ครับแล้วผมก็บอกว่าเออ ทำงี้ทำไมเรื่องรำบานปลายแล้วนะมันจะเป็นผลเสียกับตัวเองนะอะไรเงี้ยถ้าแป๊บเขาบอกปล่อยปล่อยจะกลับแล้วปล่อย
อืม เออ
เพราะเขาจะไม่สู้แล้วครับเขาไม่คิดว่าจะสู้แล้วไง
อาจารย์กล้าปล่อยเหรอ
ผมไม่ปล่อยปล่อยเขาออกไปเลย
อ๋อ
แล้วจากนั้นถึงได้ไปดูเหรอครับ
ครับผมก็คุมหัวไปก่อนไปหาหลวงพี่ที่กุฏข้างๆพอหลวงพี่กุฏกุฏข้างๆเขาไปหากุญแจรถจะพาผมไปโรงพยาบาลผมเลยเดี๋ยวเดินไปดูหลวงพี่อั๋นดีกว่า
ครับ อืม
ผมเลยเดินไปดูหลวงพี่อั๋นผมไปปลุกเขาเนี่ยปลุกแต่ตอนนั้นไฟยังไม่ได้เปิดไฟไง
อืม อืม
เขย่าสี่ห้าครั้งเขาไม่นี่ผมก็เลยโทรหา เด็กในบ้านให้มาช่วยกันหามแกไปโรงพยาบาลอ่ะผมเลยมาบอก
ครับ ครับ จึง
พี่กับเจ้าวาดเขาว่า คนนั้นน่าจะหนักกว่าผม
เออ
ให้รีบไปดูพอเจ้าวาดไปดูปุ๊บพอเขาเห็นพอเขาเปิดไฟก็เพราะว่าไม่น่าจะรอดแล้ว
เสียแล้ว
เฮ้ยเขาเขามาอยู่นี่ยังไงครับ
ครับอ่า
เขามามาขอขนมกินมาอะไรแบบมามา
อืม
แบบมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็บ่อย
ครับ
ก็คนรู้จักกันดีๆก็
คนรู้จักกันก่อนบวชก็รู้จักกันครับ
เคยบวชไหมครับ เคยบวชที่นี่ไหมครับ
ไม่เคยครับแต่แต่แกเคยบวชที่อื่นก่อนแต่ผมก็รู้จักแกก่อนผมจะบวชอีก
ที่ที่อื่น ครับ
อ๋อ
ผมรู้จักแกมาตั้งแต่ก่อน
คุ้นเคยกันไหมครับ
ก็ไม่ถึงกับคุ้นเคยครับแต่เป็นแค่รู้จักกันอ่ะ
แต่มาขอเงินขอขนมอยู่เรื่อย
ขอ ใช่ครับแต่เงินเขาไม่ค่อยขอหรอกเขามาขอขนมขออะไรกินนี่เขาขอกิน
ได้ได้ยินว่า
อ๋อ
เคยชกพระต่อยพระเหรอครับ
โอเคยเจ้าวาดครับเจ้าวาดโดน
ที่วัดเรา
นี่ครับเจ้าวาดคนนี้เคยเคยแกเคยแล้วครับทีนึง
ครับ
เขาจะเอาศพไปที่บ้านจะโส
<laughs>